สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสะสมหนังสือหายากกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน หรือได้เห็นข่าวการประมูลหนังสือหายากเลย เพราะการสะสมหนังสือหายากนั้นไม่ค่อยเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วคนที่สะสมหนังสือหายากนั้น มักจะสะสมด้วยใจรัก ไม่ได้เน้นเก็งกำไรและทำเป็นงานอดิเรกซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นหนังสือหายากที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่เขียนโดยนักเขียนระดับโลก หรือนักเดินทางที่มีชื่อเสียง ที่คนส่วนใหญ่ในโลกรู้จักกันดี หนังสือเหล่านั้นจะมีราคาหลายล้านบาทเชียวละ เมื่อหลายร้อยปีก่อน หนังสือเป็นสิ่งที่หายากมากๆ และการจะทำหนังสือขึ้นมาสักเล่มนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับในปัจจุบัน ที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการผลิต ซึ่งต่างจากสมัยก่อน การจะเขียนหนังสือดีๆขึ้นมาสักเล่มนั้น นักเขียนจะต้องเป็นคนที่อ่านและเขียนภาษาเหล่านั้นได้ สมัยก่อนคนที่รู้หนังสือแบบอ่านออกเขียนได้ก็มีน้อยมากๆ ส่วนตัวนักเขียนในสมัยก่อนเองก็ต้องออกเดินทางเป็นเวลานาน เพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือของพวกเขา หนังสือบางเล่มอาจใช้เวลาในการเขียนหลายสิบปี กว่าจะมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มที่สมบูรณ์ หนังสือที่ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีนั้นมีความหายากมากๆ ทุกคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าหนังสือนั้นทำมาจากกระดาษ และกระดาษที่ใช้ในการเขียนหนังสือนั้นมีความบอบบางเป็นอย่างมาก จนบางครั้งเมื่อเราเผลอเปิดหนังสือแรงเกินไป อาจจะทำให้หน้ากระดาษนั้นฉีกขาดได้ และเป็นเรื่องน่าเศร้าที่แม้ว่าเราจะเอาเทปกาวแปะไว้ แต่ก็ไม่สามารถทำให้หน้ากระดาษนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าหนังสือเล่มแรกของโลกนั้นมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี และหนังสือเล่มแรกของโลกเล่มนี้ถูกทำขึ้นเพื่อเผยแผ่ศาสนาพุทธในประเทศจีน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าวัชรสูตร เป็นตัวหนังสือภาษาจีนและมีรูปวาดประกอบ แต่จะว่าไปแล้วหน้าตาของมันก็ไม่ค่อยคล้ายหนังสือสักเท่าไหร่นะ แต่มันคือกระดาษที่มีความยาวมากๆ มันยาวถึง 17.5 ฟุต กว้าง 10.5 นิ้ว แต่อย่างไรก็ตามแม้มันจะมีอายุมากเป็นพันปี แต่มันกลับไม่ใช่หนังสือที่มีราคาแพงที่สุดในโลก แต่หนังสือที่หายากและแพงที่สุดในโลกนั้นมีชื่อว่า Codex Leicester คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ ลีโอนาร์โด ดาวินชี เขาเป็นทั้งนักประดิษฐ์และอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของโลก ที่คนทั่วโลกยกย่องในความอัจฉริยะของเขา ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมของเขา แอดแนะนำให้ไปดูสารคดีที่เกี่ยวกับเขากันนะคะ หนังสือ Codex Leicester เล่มนี้มีทั้งหมด 72 หน้า เขียนด้วยลายมือของลีโอนาร์โด ดาวินชีเอง เป็นหนังสือที่รวบรวมความรู้และทฤษฎีต่างๆ ที่เอามาสอนนักเรียนในยุคปัจจุบัน หนังสือถูกเก็บรักษาอย่างมิดชิด เผยแพร่ครั้งแรกหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว 200 กว่าปี หนังสือที่แพงที่สุดในโลกเล่มนี้ถูกประมูลครั้งล่าสุดในปี 1994 ซึ่งตรงกับพ.ศ. 2537 ซึ่งตอนนั้นแอดเองก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ และคนที่ชนะการประมูลในครั้งนั้นก็คือบิลเกต ซึ่งในตอนนั้นเองเขายังไม่ใช่คนที่รวยที่สุดในโลกหรอกนะ ราคาที่จบการประมูลในตอนนั้นคือ 30.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 940 ล้านบาท แอดว่านี่มันราคาพอๆกับฟอสซิลทีเร็กที่แอดเคยเล่าไปในคลิปก่อนเลยนี่นา และในปัจจุบันมีการสำเนาหนังสือเล่มนี้กว่าพันเล่ม กระจายไปตามห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก หากใครสนใจก็สามารถหาดูได้ว่าที่ไหนมีสำเนาของหนังสือเล่มนี้บ้าง และอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แอดเองก็อยากอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนกันค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่